ทะลุมาถึงชนาธิปจ่ายลูกนี้บอลมา ชนาธิปให้บอลจังหวะแรกเลยครับ ที่จะเล่นเนี่ยโดนตัดไปก่อนครับ ชนาธิป
เป็นลูกฟาวล์นะครับทาง คอนซาโดเลซัปโปโรนะครับน่าจะเป็นชนาธิปใส่ต้องผู้ตัดสินต้องเข้ามาเตือนนิดนึงนะครับ
ฟุกุโมริเล่นกับชนาธิป ชนาธิป ดูครับบอลในข้ามไปข้ามมาแล้วชนาธิปหมุนลูกนี้ได้สวยเลยครับบอลจังหวะแรกทำได้ดีชนาธิปซ้ายดึงให้เข้าขวา อย่างไม่เร่งครับสุงะซัดด้วยซ้าย
กลิบเลยครับ แล้วดวลตัวต่อตัวกับโยเฮ แล้วก็ลากรอเพื่อนเติมอยู่ครับแล้วเป็นซึงะเนี่ยครับขอซัด สิบสาม สิบสี่ นาทีแรกดากิซึงะ
ขวานี่งานไม่ค่อยชุกเท่าไหร่นะครับแต่ว่างานด้าน ดักลาสเล่นกับชนาธิปข้ามเลยครับชนาธิปข้ามได้สวยแล้วมีพื้นที่ตรงนี้เข้าขวาดึงบอลแล้ว โอบาตะออกมาได้เร็วเลยครับโอบาตะ
ชิซึกะที่เติมขึ้นมาหลายทีแล้วนะครับฝั่งขวา
มาแล้วชนาธิปชนาธิปสงกสินให้กับดักลาสลูกนี้โอ้ เกือบมีหลุดเหมือนกันครับโอบาตะครับ
โอ้โหได้ยิงจังหวะแรกของดักลาสในเกมนี้นะครับโอ้โหแล้วดูการจ่ายของชนาธิปสรงกระสินธ์แต่ว่ายังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูดาวรุ่งคนนี้นะครับดูครับชนาธิปลากมาแล้วได้ช่อง แล้วจ่ายอย่างนี้ก็ไม่ล้ำดิครับ แล้ว
ฟุกุโมริให้กับชนาธิปชนาธิปดึงหนีเจอแมนได้สวยแล้วเปิดด้วยขวาเข้ามาในกรอบเขตโทษไม่ผ่านนั่น ฟุกาอิ มาถึงชนาธิปฟุกุโมรินี้เจอแมนว่างขวาขวาเลี้ยวเจอแมนจับด้วยซ้ายซ้ายตรงนี้มีโอกาสได้ยิงหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ Vegalta Sendai ได้ประตูขึ้นนำคอนซาโดเล่ซัปโปโรเลยครับ
โอ้โห
ฟุกุโมริให้กับชนาธิปแตะบอลยาวไปนิดนึงครับโลทิ้งบอลให้กับชนาธิปชนาธิปโดนแท็กนิดนึงผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ
ตามมา สกัดได้ทันเลยนะครับ นี่อ้าวโอ้โหใบแดงเลยครับ โอ้โหนึกว่าโรโนะไปทำอะไร โอ้โหนาทีที่สามสิบสองของเกม
ฟังข่าวนะครับ บอลถึงชนาธิปโดนสไลด์ลูกนี้แล้วแตะบอลไปได้สวยครับชนาธิปสงกระสินโยกโยกเข้าหากรอบเขตโทษแล้วให้ให้กับดักลาสเข้าขวาซัดลูก
เนี่ยครับจังหวะเจเองเนี่ยแหละครับไปไล่บอลมาแล้วก็แย่งได้แล้วดูโอ้โหแต่ลูกนี้สวยเลยครับ ดวลกับ เคลเฮอีกแล้วแล้วก็แปะมาให้ดักลาสโอ้โห จังหวะนี้ที่ตัดมาได้ดูลูกของชนาธิปกับดักลาสโอลิเวร่าอีกทีครับ ลากเลยมาแล้วรอเห็นแล้วครับแล้วเจ้าตัวจับหนึ่งทีแล้วโอ้โห
ฟุกุอิให้มาที่ชนาธิปชนาธิปไหลลูกนี้ติดบล็อกครับ ซัปโปโร หล่อเปิดพื้นที่ของเวลกาตัสเซนได ชนาธิป ดูครับบทบาทของชนาธิปดูเหมือนว่าจะมากขึ้นแล้วนะครับ Chanathip Songkrasin ได้บอลกลับมาเซตกันใหม่ มาถึงชนาธิปครับเคาะบอลจังหวะเดียวของซัปโปโร ออกมาถึงชนาธิปชนาธิปโยกแล้วครับขวาของชนาธิป มองตัวไกลแต่ว่าเลือกให้สั้น
และเป็นคนนี้ที่ปั้นให้ทั้งสองช็อต
นะครับในช่วงนัดแรกของฤดูกาลในการแข่งขันปกตินะครับ เปลี่ยนสามก็
กิมิยาสวะขยับไปเป็นแดนกลางแทนฟูไกที่ออกไป
ตากะครับอายุว่ายังไม่เยอะด้วยครับชนาธิป เล่นกับอิชิฮาระ ทานากะให้บอลสั้นกับชนาธิป ชนาธิป โดนตัดไปได้แล้วมาถึงตรงนี้มีโอกาสของชนาธิปซ้ายเข้าขวาขวาตรงนี้ ครับ บอลสวนชนาธิปออกไปซ้ายก็ตัดเซนได ชนาธิปให้บอลจังหวะแรกให้กับลูคัส ขอบอลคืนกลับมาที่ชนาธิปครับ บอลสั้น ถูกตัดได้อีกแล้วครับมาแล้วเซนไดแล้วมีโอกาสซัดด้วยขวาลูกนี้สุดสวยเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหจบคมกริบเลยครับเคียวยะจีอาชินะครับสองศูนย์ครับ ฟุกุโมริ ให้มาถึงชนาธิปแฮนด์บอลครับ ต้องชัวร์นะครับธนากะถูกตัดไปได้ บอลของซัปเปาครับชนาธิป กับลูคัส ลูคัสเฟอร์นันเดสเปิดเข้าไปลูกนี้มีโอกาสได้มงโอ้โหมาแล้วครับลูกมงของ Chanathip Songkrasin ครับ หนึ่งประตูต่อสองครับไล่มาแล้วครับคอนซาโดเล่ซัปโปโลครับ
เอาล่ะครับตัวเล็กก็บกได้ครับชนาธิปทำประตูตีไข่แตกให้คอนซาเล่ซัปโรตามขึ้นมาหนึ่งต่อสองนะครับ
ซุงะ ชนาธิปเคาะสั้นกับธนากะ ต้องชื่นชมเลยนะครับความทุ่มเทของชนาธิปแล้วก็นักเตะไทยหลายๆคนเนี่ยก็ต้องนะครับ ชนาธิป ให้บอลจังหวะแรกไม่ดี
ยังหาประตูแรกอยู่แต่ส่วนคนนี้ได้
ธนากะให้ชนาธิป บอลยังอยู่ที่ชนาธิปชนาธิปบังแล้วครับบังพยายามที่จะเล่นอ้าวโดนชกดื้อๆเหมือนกัน นิชิบุชิชนาธิปต้องแก้งานของตัวเองแล้วพยายามที่จะดึงครับชนาธิปแล้วต้องเป่าแล้วครับลูกนี้ชนะ
นิชินุชินะครับ ต้องดึงไว้ <laughs> ตีแรกก็ไม่อยู่ครับแล้วก็ขอเตะอีกสักทีนะครับ
เกือบบอลเข้าไปเอาเกมลุกแล้วครับชนาธิป ออกมาไปซ้าย กรอบเขตโทษแล้วถลำไปหมดยังเก็บบอลได้ชนาธิปซัดลูกนี้บอลข้ามคานออกไปครับ
โอ้โห มาเป็นชุดเหมือนกันนะครับคอนซาโดเล่ และลูกนี้ไปจบที่ชนาธิปครับเขาเก็บบอลได้จังหวะลูคัสซูเดสโอ้โหจังหวะ
มีได้ลุ้นได้เปิดตลอดนะครับลูคัสเฟอร์นันเดส
มันไม่เลี้ยวให้ครับ
Chanathip Chanathip ได้บอลถูกแซะไปนิดนึงเสียบอลครับ อย่างได้บอลอยู่ทางเจโบสรอยครับ Chanathip บังบอลออกซ้ายธนากะ เล่นกับชนาธิป ออกมาถึงอาจจะเป็นเจโบสรอยหรือเปล่าแล้วมีโอกาสได้มองเล่าลูกนี้สองประตูต่อสองครับโอ้โหมีโชคนิดๆครับเดี๋ยวดูครับว่าบอลสุดท้ายเนี่ยโดนเจโบสรอยหรือเปล่าครับแต่ว่าตีเสมอแล้วครับคอนซาโดเล่ซัปโปโรครับ
โอ้โหจนได้ครับสิบคนของคอนโซเล่ซัปโรตีเสมอ